วันนี้มีเมนูอะไรนะ หอยอะไรครับ หอยนางรมนี่ อันนี้เอาไปทำอะไรครับนี่ โอ้ย จิ้มสดๆ เลยเนาะ ดูเถอะพี่น้องเอ้ย
ลำจะจ่อเลยเนี่ย
จ่อๆ เลยเอานี่ กินแบบนี้เนาะ ธรรมชาติดีเนาะ ดู กินดิบได้ปะครับเนี่ย
ดิบๆ
ก็ไปลวกไปต้มบ่
ของกินได้ ของกินได้
เอ้ย ดู ลุยๆ เลยเนาะ นี่ของแซ่บพี่น้องเอ้ย ผักสดๆ ริมทางเลยนี่ อันนี้เขาเรียกอะไร กระถินริมรั้วเดี๋ยวเขาว่านะ กระถินริมทางเนาะ <laughs> กระถินริมทาง เอา ไอ้จะคำนะ เพิ่นบ่เสียว่าแซ่บบ่แซ่บนะ อีกคำดู
เดี๋ยวไม่เคยพอ ต้องขอเบิ้ล
ขอเบิ้ลเนาะ
ได้
สูงมึงดู แม่นแท้บ่ หอยสดๆ เลยพี่น้องเอ้ย ลองมึงดูบาดนะ
ว้าย
เบิ่ง เบิ่ง เราดูครับ ยังไงเลย เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ กินหอยแรงดีซั่นว่า
แรงดี
เอาลองมึงดูว่ะ ไอ้น่ะ โอ้ย ผู้ไทยก็อยากกินน้ำเนาะบัดนี้ <laughs> โอเค หากินนะพี่น้องเอ้ย ของแซ่บของนัว หากินครับ <laughs> โอเคครับผม แซ่บแซ่บ
ใส่แต่ดนตรีก็พอ ถ่ายเลย ถ่ายไปเลย
เมนูอะไรเนาะวันนี้
ยำหอยนางรม
อยู่โคก อยู่โคกอยู่ป่าคือมีหอยนางรมกินเนาะ ไปหาขุดแถวใดเหรอ
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่ติ แม่นบ่
หอยนางรมจ้า
เอ้า อยู่โคกอยู่ป่าก็ได้กินหอยนางรม อยู่ทะเลบ่แม่นติ แซ่บเนาะพี่น้องเด้ สดๆ เลยนะ
ตัวใหญ่
ๆ ว่า เขาว่ากินหอยแรงดีว่าติว่า
บางทีก็แรงถอย
แรงถอยติ กำลังคน
กินหอยเยอะ
แล้วแต่ผู้คนเนาะ แต่ผู้กินถูกกินผิด
เพราะว่ามันตะแคงแล้วเราก็ถือมาฝั่งนี้
โอ้ใหญ่ครับ
ใส่ไปน้ำพริกเผา
พริกเผานี่
เดี๋ยวนี้ไปก่อน นี้ไปก่อน น้ำพริกเผา โอ้ แล้วก็มี
บักกะเสียดเนี่ย เอามาใส่บักกะเสียดหรือบักกะถิน ตกลงมันบักกะถินหรือบักกะเสียด
แล้วก็คลุกเคล้าเครื่องมันให้เข้ากัน
แซ่บนะ กินกับน้ำปานะเนาะ เอ้ย หอยแมงตัวอย่างไง ไปหาขุดแถวใดก็ทางหัวเฮาติ
เต็มคำ เต็มคำ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ขั้นตอนสุดท้าย ใส่หอมเจียว
เอาบ่ไปต้มไปลวกบ่ กินดิบๆ เลย
Stop
กินได้เลยบ่นี่
Stop ด้วย มาเราจะมาลองชิมกันนะคะทีนี้ คำโต
เสียแต่พี่น้องเลย นี่ มันจะเป็นพยาธิบ่เหรอ
ว้าย มียาฆ่าพยาธิอยู่แล้ว
แซ่บครับ เอาลองดูเจ้า
นี่กินดีเว้ย
ตอนนั้นเจ้ากินดิบมันบ่มีเครื่องปรุง <laughs> อันนี้คืออยู่
คนละสไตล์คนละสไตล์
เอาน้ำใส่อีกครับ ซดน้ำรส ซดน้ำน้ำก็จะแซ่บ
โอ้อะไรเนี่ย
อยู่ เป็นไงบ่เนี่ยปึงปังเลยเนาะ
หวานจ๋อย
กินหอยแดงดีเพิ่นว่า
เป็นไงคะเป็นไงคะ เยี่ยม
อันใจเลย
เอาชิมจิถ่ายยูทูบอ่ะ อันนี้ลองให้คุณพ่อชิมนะคะ อะไรครับนั่นแหละ
ตักน้ำแล้วครับ
ตัวใหญ่
แถวบ้านเขาก็มีเนาะหอยนางรม
ๆชิมเบิงชิมเบิง
ผมเอาแถวไหนครับ สระหลังบ้านนี่
แตกในปากกึบกึบกึบกินผักกระถินด้วย
แถวบ้านเขาก็มีทุกมื้อนี่เนาะหากินง่ายเนาะ
แซ่บ